สวัสดีครับวันนี้เจอกับกิจกรรม Kingner League 2023 นะผมมาในคู่เดิมนะครับ Dinosaturday เจอกับ Star Kum Min นะครับ Dinosaturday ขึ้นนำเซต2-1 นะครับ อันนี้เซตที่ 4 นะ ถ้า Star Kum Min ชนะได้ก็จะตีเสมอและแบ่งแต้มกันไปทีมละ1คะแนนครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งของ Dinosaturday ชนะก็จะชนะ3-1 เซตคว้า 3 แต้มไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาในเกมแรกด่าน Back to Ancient 2 นะครับ แก้มฝั่งของ Dinosaturday นะครับ ส่วนอินวาก็คือจาก Star Kum Min นะครับ เปิดมา ก็เป็นอินวานำก่อนนะครับ ยังใกล้กันอยู่นะ เหลียวมาจังหวะนี้ของแก้มครับ เหมือนว่าอินจะใช้ ECU นะครับ ไม่แน่ใจว่าใช้หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้แก้มเป็นฝ่ายตามประมาณ1ช่วงตัวแหละครับ และกด N Tank ไปเลยครับ ออกมาตรงนี้ไม่เข้าทางลัดด้วยนะครับ และ ECU แซงอินไปเลยครับ และอินก็แซงกลับด้วยการกด ECU เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับ เอาละโอ้อินก็พลาดครับ โอ้จังหวะนี้ ต้องแก้ครับ และมาตรงนี้เอาไปคนละทางด้วยครับ เอาละครับดูว่าใครจะเร็วกว่านะครับ แต่ทางฝั่งซ้ายจะเร็วกว่าแน่นอนนะครับ รู้ว่าอินนั่นแหละครับ แก้มไปก่อนแล้วนะครับ ดูจากช่องขวาล่างนะครับ แต่ตอนนี้อินเป็นฝ่ายตามหลังแล้วครับ เดี๋ยวมาจังหวะนี้ แล้วเอาแล้วโอ้โหกด แต่ว่าแก้ด้วยการบัมบูทได้นะครับ เมื่อกี้เหมือนกดไม่ติดหรือเปล่า แกมตอนนี้กลายเป็นฝ่ายนำนะครับ ประมาณ1ช่วงตัว และลงมาทั้งล่างไม่ได้เหยียบแท่นครับ แต่ว่าระยะห่างมันดีพอที่จะ ยังนำอยู่นะครับ แล้วก็กำลังเข้าสู่จุดสุดท้ายครับ และห่างขนาดนี้ไม่มีปัญหาของแก้มพา Dinosaturday ครับ ขึ้นนำไปก่อน 1-0 เกมละครับ เอาละครับ เปิดนำก่อนนะครับ เกมที่2นะครับ เป็นด่าน Foggy Mountain Maple นะครับ ด่านระดับ 3 ดาวนะครับ คู่นี้นะครับยังไม่เคยเจอกันเลยนะในแข่งรอบ 1-1 นะครับ นี่คือการเจอกันครั้งแรกนะ แก้มกับอินนะครับ แต่อยู่ เพื่อนร่วมทีมสีเดียวกันในกีฬาสีปีนี้แหละนะครับ สีแดงนะ เป็นดูโอที่โหดมากๆนะครับ อันนี้ต้องมาแข่งแบบอยู่คนละทีมแล้วต้องมาแข่ง 1-1 นะครับ ตอนนี้แก้มนำอยู่ 1-0 นะครับ รู้ว่าอินตอนนี้โซนนิดนึงครับ เป็นฝ่ายนำแหละครับ คู่นี้ก็สนุกนะ ก็ มือใกล้เคียงกันนะครับ ผัดกันนำผัดกันตามนะครับ อยู่ที่การเล่นของด่านนั้นครับโอ้โห เป็นอินที่พลาด แต่ว่าแก้ด้วยการกด ECU ทิ้งห่างออกไปได้แหละครับ แก้มก็ไปชนรถอินด้วยนะครับ เอาละครับ จังหวะนี้มาตรงนี้ครับ เข้ามา เอาละครับ แก้มยังไม่ได้ใช้ ECU นะครับ เหลืออยู่ 2 อัน มาจากนี้อินไม่ได้เข้าทางลัดครับ แต่แก้มเข้าทำระยะห่างใกล้ขึ้นกว่าเดิมครับ แต่เกมต้องการดิฟเพื่อเอาเอ็นแทงครับ และได้ไปแล้วครับถังหนึ่ง แต่จังหวะนี้ดูตรงนี้ครับ ได้มาเอาโอ้อินไม่ได้ ลัดมานะครับโอ้โหเลือกที่จะเล่นทางตามทางตามลายทางครับแล้วโอ้โหอินจะเก็บเป็นแทงหรือเปล่าได้แก้ม ECU ไปแล้วครับเอาแล้วเข้าสู่แลบที่2ครับเป็นแก้มนำบ้างนะครับ เอาละครับแต่วันนี้ดิฟแก้ได้ครับตามไม่ห่างมากนะครับเข้าสู่ช่วงเก็บดาว3ดาวติดครับ โค้งตรงนี้ครับยังตามได้อยู่นะอินครับ ECU คนละ1อันนะครับ มาตรงนี้ครับยังติดกันอยู่นะ ดิบตรงนี้เอาอินพลาด2ครั้งติดเลยครับตรงนี้ กลายเป็นแก้มครับที่ นำจากความผิดพลาดของอินแหละครับเอาละครับ ทีนี้ใคร แม่นโค้งกว่าก็จะชนะไปนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับ ดูอินวาขวาล่างเอาตกอินตกครับ โอ้โหทำให้ ยิ่งตามยากเข้าไปอีกนะครับดูฝั่งของแก้มครับซึ่งกำลังจะ เข้าสู่จุดสุดท้ายครับตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาครับแต่อินยังไม่ได้เข้า ทาง ลัดตรงนี้เลยนะครับและแก้มน่าจะไม่มีปัญหาของแก้มครับที่จะ ECU เข้าไปทิ้งห่างออกไป2-0 เกมแล้วครับ นะครับอินก็เข้าไปพลาดนิดนึงครับมี ECU ดีดตัวเองขึ้นมาตามเข้าไปแล้วครับ เกมที่3ครับของคู่นี้นะในเซตสุดท้ายนะครับเป็นด่านลอสแอนเจลิสนะครับด่านระดับ3ดาวนะครับ แก้มนำ 2-0 นะครับ จากการเล่น2เกมที่เปิดตัวช้ากว่านะครับ ที่เป็นแก้มครับเด็ดขาดกว่านะครับ ใน2เกมแรกครับเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงครับตอนนี้เป็นอินครับที่เป็นฝ่ายนำแล้วครับ มานี่เข้าทางแล้วตรงนี้เอามันไม่ขึ้นครับโอ้โหแต่แก้มขึ้นได้ครับเอาแต่ตกคู่ครับ ทำให้ ยังแซงไม่ได้ครับแก้ม ตรงนี้ครับต้องหาจังหวะแซงต่อไปครับตรงนี้ไม่น่าจะแซงได้แล้วทางมันง่ายนะครับ ทางที่น่าได้ลุ้นเนี่ยน่าจะเป็นทางข้างหน้านี้แหละครับ ครับกดแท้งเลยครับ มานี่กดในโตเพียวครับ มาตรงนี้เอาอินไม่ได้ขึ้นหรือเปล่าเมื่อกี้เอายังใกล้กันอยู่นะครับมาเอาอินพลาดแล้วไอ้แก้ม ECU พุ่งไปเลยครับกลายเป็นว่าแก้มเป็นฝ่ายนำบ้างนะครับโหอินไปชนโค้งครับ ตอนนี้ต้องดูก่อนนะว่าจะตามได้หรือเปล่าครับอิน มันยังไม่จบแล้วเพิ่งจบแลบแรกนะครับเข้าสู่แลบที่2ครับ ECU มาเลยครับECU ได้สวยนะครับรถดีดอย่างนั้นเป็นการ ECU ที่ใช้ได้คุ้มนะครับ มาจังหวะนี้ครับ และใกล้กันเลยตอนนี้จากที่ห่างตอนนี้รอบนี้ขึ้นได้ทั้งคู่ครับเอาละครับแต่อินพลาดเล็กน้อยนะครับ CW มาตรงนี้ครับ CW อีกรอบหนึ่ง และ มาตรงนี้อินแซงไปเลยครับไม่ต้องกด drift ครับเป็นแก้มที่ตามบ้านแล้วเราไปชนโค้งครับ กลายเป็นฝั่งตาม1ช่วงตัวครับ เอาครับดูว่าใครเอาอินโอ้โห ECU อัดกำแพงครับ ทำให้โอ้โหพลาดแล้วครับแล้วแก้มที่ไม่พลาด ECU พุ่งแซงไปเลยครับ และกำลังจะเข้าสู่จุดสุดท้ายไหลด้วยครับแล้วเป็นแก้มที่เข้าไปก่อนครับเอาแล้วตกด้วยครับ และเป็นแก้มครับเข้าไป ขึ้นนำ 3-0 แหละครับ เกมที่ 4 นะครับเป็นด่าน Urban Chase นะครับด่านระดับ 3 ดาวนะครับ ก็เป็นสุ่มด่านทั้งหมดเลยนะไม่มีใครเลือกนะครับก็เป็นแก้มครับนำ 3-0 หรือว่า Dinosaturday นะครับ ค่อนข้างได้เปรียบนะต่อจากนี้ขอแค่เกมเดียวครับ เพื่อที่จะ ปิดเกมนี้ได้นะครับแต่ส่วนของอินนะครับก็ต้องทำแต้มแรกขึ้นมาก่อนนะครับและรอบนี้มีระบบ tiebreaker ด้วยนะครับถ้าเสมอ 3-3 จะมี การเล่นที่แตกต่างจากเซตอื่นๆแหละครับ เอาละครับ มาดูครับตอนนี้เมื่อกี้เน็ตแก้มไม่ค่อยดีครับ และเป็นอินครับผัดกันนำผัดกันตามครับแก้ม ECU แซงไปเลยครับ เอาละครับจังหวะนี้แต่อินวาแซงกลับนะครับด้วยการกดเลี้ยง boost แล้วกด ECU ตรงนี้ครับ กลายเป็นว่ายังนำอยู่นะครับอินนำกลับมาได้นะครับ เอาละครับ ตามต้อง 3-0 นะครับเกมนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วหลังจากนี้นะครับ ถ้าพลาดก็คือจบนะครับเข้าสู่แลบที่2ครับกลายเป็นแก้มที่เป็นฝ่ายตามบ้านนะครับ มาตรงนี้ ต้อง quick drift ครับไม่มีเอ็นแทงเล่น CW มาตรงนี้ยังติดกันอยู่นะ เอาละครับ ดูตรงนี้ครับแก้มนายใช้ ECU ตรงนี้แหละนะครับอาจจะแซงได้หรือเปล่ามาตรงนี้เอาโอ้โห ECU รถมันไหลครับจังหวะนั้น ECU เลยไม่พุ่งครับ โอ้กลายเป็นว่าแก้มพลาดก่อนนะครับ และตอนนี้อินก็ห่างประมาณ1ช่วงตัวครับไม่พลาดทางลักข้างหน้าก็จะ เป็นแต้มตีไข่แต่ให้กับ Star Kum Min แหละครับและ ECU ตรงนี้เลยครับและเป็นอินวาครับที่ไล่ขึ้นมา1-3 เกมครับไปต่อเกม5ครับ เกมที่ 5 ของเซตนี้นะครับเป็นด่านโคโลแคทอลนะครับด่านระดับ 3 ดาวนะครับก็เป็นเกมที่ 5 นะครับสกอร์ยังคงเป็นแก้มนะนำอยู่ 3-1 นะครับเงื่อนไขก็เหมือนเดิมครับขอแค่1เกมเพื่อที่จะปิดเกมนี้นะครับแต่ถ้า 3-3 ต้องมาเริ่มกันใหม่นะครับ ระบบ tiebreaker คือ ต้องเงื่อนไขคือสกอร์ต้อง 3-3 ก่อนนะครับถ้า 3-3 เลยผมจะอธิบายว่าเป็นยังไงนะครับต้องแข่งแบบไหน เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงครับเป็นอินครับที่ นำอยู่นะครับ เกมตามขึ้นมาครับทางตรงนี้มีใครพลาดหรือเปล่า ไม่พลาดทั้งคู่เกม ECU สวยงามครับ ตอนนี้ติดกันเลยครับ เอาแล้วครับตรงนี้ต้องดิฟตรงนี้มันทางมันนี่นิดนึงครับต้องดิฟ เอาละครับ เข้าสู่ ทางยาวตรงนี้ครับก็ มันก็แซงกันยากครับแต่ว่า ดูว่าอินวาข้างหน้านี่เขาจะพลาดหรือเปล่าครับตรงนี้ ยังไม่พลาดทั้งคู่ครับแต่ว่าเริ่มใกล้มาแล้วนะ เอาละครับ มาตรงนี้วันแห้งมา และ ดิบตรงนี้ครับยังคงได้อยู่นะแก้มแต่ว่ามันก็ห่างพอสมควรครับต้องลุ้นให้ มันจะมีทางที่ยากอยู่ทางนึงครับ ตอนก่อนจบนั่นแหละครับตรงนั้นดิบยากอยู่ และตรงนี้ไม่มีใครพลาดนะครับ ครับอินตอนนี้เข้าสู่จุดสุดท้ายครับขอแค่ไม่พลาดครับ จะทำแต้มไล่ขึ้นมาได้นะครับและมาตรงนี้เอาชัวร์เลยครับไม่ดิฟให้มันเยอะครับ ครับและมาตรงนี้ไม่มีปัญหาสำหรับอินนะครับที่จะ เข้าไปทำแต้มไล่ขึ้นมา2-3ครับเอาละครับขออีกหนึ่งเกมเพื่อที่จะ เสมอกันล่ะครับ เกมที่6นะครับเป็นด่านโนชิวาสไตล์นะครับด่านระดับ4ดาวนะครับเป็นด่านยากไปเลยนะ ก็ตอนนี้แก้มยังนำอยู่3-2นะครับ ถ้าเสมอจะมีโลก tiebreaker นะครับคือ ระยะห่างต้องทำระยะห่างห่างจากคู่แข่งอย่างน้อย2คะแนนนะครับเพื่อที่จะชนะนะ แต่ตอนนี้เงื่อนไขเหมือนเดิมครับแก้มขออีก1เกมนะครับเพื่อจะชนะไปเลยนะครับส่วนอินวาขอแต้มเสมอเพื่อไปต่อครับเพื่อไปต่อและลุ้น ให้แต้มแซงแหละครับ เอาละครับตรงนี้ครับทางลัดตรงนี้มีใครจะพลาดหรือไม่เอาแก้มไม่โอ้โหแก้มไม่ลงครับโอ้โหแก้มไม่ได้ลงโอ้ต้องอ้อมครับตอนนี้ดูจากระยะห่างครับจากความผิดพลาดจากทางลัดตรงนั้นนะครับทำให้ระยะห่างห่างมากๆนะครับ เป็นทางลัดที่สำคัญเหมือนกันนะถ้าพลาดนี่คือยาวๆเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้อินวาครับโอกาสเสมอสูงครับแต่ต้องอย่าพลาดนะตอนนี้อูแต่แก้มตามมาเร็วมาก เอาละครับ ที่ตรงนี้ก็จุดยากอีกจุดหนึ่งครับขอแค่อย่าตกนะครับโอเคไม่ตกก็โอเคแล้วนะครับ แก้มก็ไม่ตกเช่นเดียวกันนะดูจากมุมขวาล่างนะครับ เข้าสู่แลบที่2ตอนนี้ระยะห่างประมาณ1โค้งครับโอเคเริ่มใกล้ขึ้นมาแล้วนะครับแก้มก็ขับได้ดีนะครับถึงแม้ว่าจะพลาดไปนะครับ ยังแก้เกมกลับมาได้อยู่นะครับ เดี๋ยวต้องดูตรงนี้อินวาขอแก้มขอให้ตรงนี้มันพลาดบ้างนะครับตรงทางลัดข้างหน้าเนี่ยนะครับ และมาตรงนี้อินดูว่าจะพลาดหรือเปล่านะครับ เอาละ ดิบมา และไม่ตกด้วยนะครับแล้วก็ ECU ครับไม่พลาดนะอิน ดูจากเกมก็ไม่พลาดแต่ว่ามันไปชนโค้งนิดหน่อยครับกระตุกนิดนึงนะขออภัยด้วยนะครับตรงนี้ นะฮะ มาสู่จุดตรงนี้ เอาเอ็นแทงหายหมดเลยโอ้แต่ว่าระยะห่างมันยังห่างครับยังไว้วางใจได้อยู่นะ ตรงนี้ครับขอแค่พลาดให้น้อยที่สุดนะครับระยะห่าง 1-2 โค้งเลยนะ อินกับแก้มนะครับ และกำลังจะเข้าสู่ตรงนี้ครับ ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวดูตรงนี้ครับ และโอเคครับก็จะไม่ใช่ปัญหาของสตาร์คามินหรืออินวาครับที่จะพาทีม ตีเสมอ 3-3 ไปต่อรอบ tiebreaker แหละครับ เอาละครับ 3-3 แล้วไปต่อที่เกมที่ 7 แล้วครับ เกมที่ 7 นะครับเป็นด่านรถเลดนะครับด่านระดับ 2 ดาวนะครับก็ระบบ tiebreaker นะ ใครที่ทำแต้มทิ้งห่าง 2 คะแนนได้ก่อน คนนั้นจะชนะนะครับก็มานะครับเกมนี้ยังไม่ได้ตัดสินนะใครชนะยังไม่ได้แต้มเซตนะครับต้องต่อเกมถัดไปนะครับเดี๋ยวดูว่าตรงนี้ใครจะนำได้ก่อนนะแต่ว่าแก้มครับนำถึง 3-0 แต่อินไม่ยอมครับอินกลับมาได้นะครับ กลับมาเสมอ 3-3 ครับต้องมาลุ้นครับต่อครับตอนนี้เท่ากันแล้วนะครับไม่มีใครได้เปรียบแล้ว ดูตรงนี้ครับเป็นอินที่นำอยู่นะครับ ตรงนี้ยังไม่มีใครพลาดนะครับ กดแทงมา WC มาตรงนี้ครับต้องการเก็บ N แทงครับแก้ม มาตรงนี้ ECU ครับยังพุ่งอยู่ครับยังได้อยู่ มาตรงนี้ N แทงมาครับ และมาเอาเลยโค้งครับโอ้โหแต่กดรีอย่างเร็วครับโอ้โหแก้มยังแก้เกมได้เร็วนะแต่ตอนนี้ความผิดพลาดเมื่อกี้อินนำแล้วครับ เอาละดูจากแมปมุมมองของแก้มขวาล่างนะครับ ระยะห่างประมาณ1โค้งได้นะครับ ด่านนี้ง่ายด้วยนะครับโอ้โหแทบไม่มีจุดให้ตัดสินเลยครับว่าแบบอินจะพลาดตรงไหนนะครับถ้าขับดีๆนี่ก็ชนะไปเลยนะครับ ครับไม่ขึ้นทางกระโดดด้วยนะครับ ตรงนี้ครับกด DCU ตรงนี้นะอินแกพึ่งกระโดดเหมือนกันนะครับ ระยะห่างห่างพอสมควรนะครับ โอ้จะเป็นอินพลิกจาก 3-0 กลับมา 4-3 แล้วครับ โอ้โห อินวาครับสุดยอดครับไม่ยอมแพ้นะ แต่ต้องเล่นไปก่อนนะแต่ผมไม่น่ามีปัญหาว่ามันห่างมากนะครับ ก็น่าจะเป็นแต้มของอินวาพลิกขึ้นนำแก้มไป 4-3 เกมแล้ว ลุ้นต่อถ้าเกมหน้าอินชนะก็จะจบเลยนะแต่ถ้าแก้มชนะต้องมาเริ่มกันใหม่แหละครับ เข้าไปของแก้ม เกมที่ 8 นะครับของเซตนี้นะครับเป็นด่าน Magic Music City นะครับด่านระดับ 3 ดาวครับเอาละครับความมันเกิดขึ้นแล้วนะครับใครจะได้แต้มเซตไปนะครับ โอ้เนโนเซเดก็อยากได้ 3 คะแนนนะครับ สตาร์คามินก็อยากแบ่งแต้มนะครับไม่อยากแพ้เหมือนกัน ตอนนี้ครับอินวาครับเกมนี้ถ้าชนะจบเลยนะครับแต่ถ้าเกมชนะต้องต่ออย่างน้อย 2 เกมแหละครับ มาครับ ตอนนี้เป็นอินนำแล้วครับแต่เหมือนว่าจะพลาดแล้วครับ โอ้โหแล้วแซงไปเลยครับของแก้มเอาแล้วแก้มนำบ้างนะครับขอนำบ้างครับแก้ม ECU แซงกลับมาได้ครับอิน เอาละครับแต่ว่าจะไม่มี ECU ใช้ตรงทาง ลัดก่อนเข้าแลบ2นะครับดูว่าแก้มใช้ตรงไหนนะครับ และมาตรงนี้ครับ เอาละครับโอ้อินวารถสายไปสายมาครับยัง control ได้ ยังนำอยู่นะครับตอนนี้ความเร็วรถดีกว่า มาตรงนี้ ECU ไปครับเอาแล้วครับแก้มมี ECU อยู่ในมือนะครับและเหลือคนละอันแหละครับเข้าสู่แลบ2ยังคงเป็นแก้มนำนะครับผัดกันนำผัดกันตามนะครับ และอินรถไหลนิดนึง มาตรงนี้ กด N Tank ไปเข้าสู่ดาวกด ขึ้นมาแล้วครับ มาตรงนี้ ไม่อุ้งไปแทงไม่เต็มครับ ครับต้องลุ้นโค้งต่อโค้งแหละครับ ขอให้แก้มพลาดหน่อยนะครับ Star Kum Min ถ้าชนะจบเลยนะครับ และเอาแก้มพลาดแล้วเอาละครับตอนนี้ติดกันเลยครับ เอาละครับ มาตรงนี้ว่าไงแซงกันไปแซงกันมาครับแก้มแพ้ไม่ได้แล้วนะครับโอ้โห แล้วดูตรงนี้ครับติดกันเลยครับรถต้องดูว่าใครจะทำได้ดีกว่าในตรงนี้ครับ ECU ของแก้มโอ้โห แล้วแซงขึ้นไปอินก็ ECU ตรงนี้ใครเข้าก่อนเป็นแก้มแล้วครับ ยังคงเป็นแก้มนะครับยื้อได้ครับเสมอ 4-4 ต่ออย่างน้อย2เกมแล้วครับ มากันต่อในเกมที่ 9 นะครับเป็นด่านแกนแคนยอนนะครับด่านแบบ6ดาวนะครับด่านสุดยากนะครับที่มานานแล้วนะครับมีมานานตั้งแต่เปิดเกมเลยด่านนี้นะครับสกอร์เสมอ 4-4 ครับต้องมาเริ่มกันใหม่ในระบบ tiebreaker ครับ ทิ้งห่างอย่างน้อย2คะแนนนะครับด่านนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินว่าใครจะเป็น ฝ่ายที่ได้แต้มเซตไปนะครับเอาละเปิดมา ตรงนี้เกมครับรถ ยังติดกันอยู่แต่ว่าแก้มพลาดครับแล้วโอ้โห จะเอาเอ็นแทงแต่ว่ามันไปชนโคครับเอ็นแทงหายไปเลย ตอนนี้กลายเป็นอินครับนำประมาณ1โค้งได้นะครับ เอาละครับ มาตรงนี้ ทางลัดเข้าหรือเปล่าไม่เข้าครับมีเสี่ยงครับ เอาละครับแล้วชนตรงนี้หรือเปล่าไม่ชนด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้ยิ่งทำให้ใกล้อินเข้าไปอีกนะครับแล้วนี้โอ้โหโอ้โหโอ้ไถกำแพงไถกำแพง จากที่กำลังจะตามได้อยู่แล้วครับตอนนี้กลับมาห่างเท่าเดิมนะครับเอาละอินตอนนี้ก็ ยังไม่พลาดดู minimap ดูมองแก้มครับ และตามบทสมควรเอาเมื่อกี้โอ้โหแก้มพลาดนะครับ ดูอินวาตรงนี้ครับอินวาก็ ขับชิวๆครับ ขับอย่าพลาดครับขับเอาชัวร์ ECU โอ้โห ECU อัดกำแพงเลยครับแต่ว่าระยะห่างที่มันห่างมากๆครับยังไม่ส่งผลอะไรมากนะครับ และมาตรงนี้กำลังจะเข้าสู่จุดสุดท้ายแล้วครับ และจะเป็นแต้มขึ้นนำอีกครั้งของอินวาเป็น5-4 เกมครับเอาละครับเงื่อนไขเหมือนเดิมครับอินขออีก1เกมครับเพื่อปิดเซตนี้นะครับ มากันในเกมที่10นะครับเป็นด่าน Speed Train นะครับด่านระดับ3ดาวนะครับเงื่อนไขอินครับไม่ว่าแก้มจะชนะเกมนี้หรือไม่แต่เงื่อนไขของอินครับขอเกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนแก้มขอ2เกมนะครับ ก็ระบบ tiebreaker จะสิ้นสุดที่สกอร์6-5นะครับ เดี๋ยวเราดูว่า จะเป็นยังไงนะครับเกมจะยื้อไปต่อเกมสุดท้ายได้หรือเปล่าเกมหน้าจะเป็นเกมสุดท้ายนะถ้าเกมชนะแต่เกมนี้อินชนะนะครับก็จะจบเลยนะครับ เอาละครับเกมก็ต้องการเพื่อที่จะไปต่อในเกมสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าแต้มตาม1คะแนนนะครับ ตรงนี้เป็นแก้มยังคงตามเช่นเคยครับแล้วอินลงไปข้างล่างครับเอาละครับยังติดกันอยู่นะครับกระโดดมา วันนี้ไปคนละทางด้วยนะครับผมแก้มไปซ้ายอินไปขวานะครับ เอาละครับมันตรงนี้เข้าสู่จุดเก็บดาวนี้วัดกันไปเลยครับใครจะเก็บดาวแม่นกว่ากันนะครับ เอาละเอาเกมพลาดดาวไปดาวดึงครับอินวาก็เก็บไปครับตอนนี้ดูทั้งสองมุมมองครับว่าใครเก็บดาวได้แม่นกว่ากันนะครับ เอาละตรงนี้โอ้โหแกมไม่ได้ขึ้นทางรถไฟด้วยทางรถไฟมีแท่น speed ที่เร็วมากนะครับแต่แกมไม่ได้ขึ้นเมื่อกี้ และเป็นอินวาขึ้นทางนี้ก่อนนะครับ เอาละครับ และน่าจะห่างมากๆแล้วครับดูนี่ครับอินได้เปรียบแล้วนะครับ และมาตรงนี้ ECU เอาแล้วตกโอ้โหไอ้ตรงขอบๆนี่มันไม่มี hitbox นะครับตกก็คือเหมือนตกน้ำอะนะครับ เอาละครับเริ่มใกล้แล้วนะครับแต่ว่ายังได้เปรียบอยู่แล้วตรงนี้ครับต้องลุ้นให้อินวาพลาดหนักๆนะครับ ถ้าอินวาชนะจบเลยนะครับถ้าแก้มชนะต่อเกมหน้าเกมสุดท้ายนะครับ แล้วอูแก้มก็ตกไม่น่าพลาดแล้วครับสำหรับอินวาที่จะทำแต้มเอาชนะแก้มไปได้6-4ส่งผลให้สตาร์คัมมิน ตีเสมอ2-2 เซตแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนครับเอาละครับจบแล้วนะสำหรับคู่นี้ไปต่อกันไปคู่หน้าครับ
สุขของฉันกลายเป็นความสุขของเธอ ความสุขของเธอกลายเป็นความสุขของฉัน และนี่คือเหตุผลที่เรารักกัน